พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมัทธิวบทที่10 สาวก12คน พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนของพระองค์มา แล้วประทานสิทธิอำนาจให้พวกเขาขับผีโสโครกออกได้ และทรงให้รักษาโรค และความเจ็บป่วยทุกอย่างให้หายได้ อัครทูต12คนนั้นมีชื่อดังนี้ คนแรกชื่อซิโมนที่เรียกว่าเปโตร กับอันดรูน้องของเขา ยากอบบุตรเซเบดี กับยอนน้องของเขา ฟิลิปและบาโทโลมิว โทมัสและมัทธิวคนเก็บภาษี ยากอบบุตรอัลเฟอัส และเลบเบอัส ผู้ที่มีชื่ออีกว่าทัดเดอัส ซิโมนพรรคชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอตที่ได้ทรยศพระองค์ พันธกิจของอัครทูต12คน 12 คนนี้ พระเยซูทรงใช้ให้ออกไป และมีรับสั่งพวกเขาว่า อย่าไปยังที่อยู่ของพวกต่างชาติ และอย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่ว่าจงไปหาแกะหลง ของวงวานอิสราเอลนั้นดีกว่า จงไปพลางประกาศพลางว่า แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว จงรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย จงให้คนตายแล้วเป็นขึ้น จงทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาด และจงขับผีออก ท่านทั้งหลายได้รับเปล่าๆ ก็จงให้เปล่าๆ อย่าหาเหรียญทองคำ หรือเหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดงไว้ในเข็มขัดของพวกท่าน อย่าเอาย่ามหรือเสื้อสองตัว หรือรองเท้าอีกคู่ หรือไม้เท้า เพราะว่าคนที่ทำงานก็สมควรจะได้อาหารกิน เมื่อท่านทั้งหลายมาถึงเมืองใด หรือหมู่บ้านใด จงสืบดูว่าใครเป็นคนเหมาะสมในที่นั้น แล้วจงไปอาศัยกับคนนั้น จนกว่าจะจากไป ขณะเมื่อขึ้นบ้าน จงให้พรแก่บ้านนั้น ถ้าบ้านนั้นสมควรรับพร ก็ให้สันติสุขของพวกท่านอยู่กับบ้านนั้น แต่ถ้าบ้านนั้นไม่สมควรรับพร ก็ให้สันติสุขนั้นกลับคืนมาสู่พวกท่านอีก ถ้าใครไม่ต้อนรับ และไม่ฟังคำของท่าน เมื่อจะออกจากบ้านนั้น หรือเมืองนั้น จงสะบัดผงคลีที่ติดเท้าของพวกท่านออกเสีย เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ในวันพิพากษานั้น โทษของเมืองโสโดม และเมืองโกโมราจะเบากว่าโทษของเมืองนั้น การข่มเหงที่จะมาถึง นี่แน่ เราใช้ท่านทั้งหลายไปดุจแกะ อยู่ท่ามกลางพวกหมาป่า เพราะฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงู และไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบ แต่จงระวังผู้คนให้ดี เพราะเขาทั้งหลายจะมอบท่านทั้งหลายไว้กับศาล และจะเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาของพวกเขา และจะมอบพวกท่านให้เจ้าเมือง และกษัตริย์เพราะเรา เพื่อว่าพวกท่านจะได้เป็นพยานแก่พวกเขา และแก่พวกต่างชาติ แต่เมื่อพวกเขามอบตัวท่านนั้น อย่ากังวลว่าจะพูดอะไร หรืออย่างไร เพราะเมื่อถึงเวลานั้น คำที่พวกท่านจะพูดนั้น พระเจ้าจะประทานแก่พวกท่าน เพราะว่าผู้ที่พูดไม่ใช่ตัวท่านเอง แต่เป็นพระวิญญาณแห่งพระบิดาของพวกท่าน ผู้ตรัสผ่านท่าน ที่จะมอบน้องให้ถึงแก่ความตาย พ่อจะมอบลูก และลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่าน เพราะนามของเรา แต่ผู้ที่สู้ทนถึงที่สุดจะได้รับความรอด เมื่อพวกเขาข่มเหงท่านในเมืองหนึ่ง จงหนีไปยังอีกเมืองหนึ่ง เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ก่อนที่ท่านจะไปทั่วเมืองต่างๆทั้งหมดในอิสราเอล บุตรมนุษย์จะเสด็จมา ศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครู และทาสไม่ใหญ่กว่านายของตน ซึ่งศิษย์จะได้รับการรับรองเสมอครู และทาสเสมอนายของตน ก็พออยู่แล้ว ถ้าพวกเขาเรียกเจ้าบ้านว่าเบเอลเซบูล พวกเขาจะเรียกลูกบ้านมากยิ่งกว่านั้นเท่าใด ผู้ที่เราควรกลัว เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเขา เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ ซึ่งจะไม่ถูกเปิดออก หรือความลับที่จะไม่ถูกเปิดเผยให้รู้ สิ่งที่เรากล่าวแก่พวกท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวในที่แจ้ง และสิ่งที่ได้ยินจากการกระซิบ จงตะโกนจากดาดฟ้าหลังคาบ้าน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย แต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณ แต่จงกลัวพระองค์ ผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้ นกกระจาบสองตัว เขาขายหนึ่งอาซาริอันไม่ใช่หรือ แต่ถ้าพระบิดาของท่านไม่โปรด นกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียว ถึงผมของท่านทั้งหลาย ก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย พวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว การรับพระคริสต์ต่อหน้ามนุษย์ เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราจะรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ แต่ผู้ใดจะไม่ยอมรับเราต่อหน้ามนุษย์ เราก็จะไม่ยอมรับผู้นั้นเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ด้วย ไม่ได้นำสันติภาพแต่นำดาบมา อย่าคิดว่าเรามาเพื่อจะนำสันติภาพมาสู่โลก เราไม่ได้นำสันติภาพมาให้ แต่เรานำดาบมา เรามาเพื่อจะให้ลูกชายหมางใจกับบิดาของตน ลูกสาวหมางใจกับมารดา ลูกสะใภ้หมางใจกับแม่ผัว และผู้ที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน ก็จะเป็นศัตรูกัน ใครที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา ก็ไม่มีค่าควรกับเรา และใครที่รักบุตรชายบุตรหญิงยิ่งกว่ารักเรา คนนั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา และใครที่ไม่รับกางเขนของตน และตามเราไป คนนั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา ผู้ที่จะเอาชีวิตของตนรอด จะกลับเสียชีวิต แต่ผู้ที่เสียชีวิตของตน เพราะเห็นแก่เราก็จะได้ชีวิตรอด บำเหน็จผู้ที่ต้อนรับท่านทั้งหลาย ก็ต้อนรับเรา และผู้ที่ต้อนรับเรา ก็ต้อนรับพระองค์ที่ทรงใช้เรามา ผู้ที่ต้อนรับผู้เผยพระวจนะ เพราะเป็นผู้เผยพระวจนะ ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่ผู้เผยพระวจนะพึงได้รับ และผู้ที่ต้อนรับคนชอบธรรม เพราะเป็นคนชอบธรรม ก็จะได้บำเหน็จอย่างที่คนชอบธรรมพึงได้รับ และถ้าผู้ใดจะเอาน้ำเย็นสักถ้วยหนึ่ง ให้คนเล็กน้อยเหล่านี้คนใดคนหนึ่งดื่ม เพราะเป็นสาวกของเรา เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า คนนั้นจะไม่ขาดบำเหน็จแน่นอน